คนโยมโดยเฉพาะการงานนี่ว่ามันการงานน้อยเด้ จักล้านถามว่าได้ซ้ำ นั่นตอบว่าได้ซ้ำว่าซื้อเท่าไดล้านมันหน่อยบอกเรียกผู้เกี่ยวข้องเด้บัดนี้อยากให้เจริญรุ่งเรืองบ่เป็นพระเจ้าประสงค์ให้อย่างเดียวเด้พระเจ้าให้พระเจ้าประสงค์ให้ทุกมือทุกมือรับเอาบ่ล่ะ พระเจ้าทองรองรับจากเมตตาพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือการทำบุญ บ่เป็นการขนของให้พระให้พระเกิดกิเลสเด้ เจ้าว่า ทำบุญอาหารใจทำทานอาหารกายแต่งกายจักอย่าง ของเล่นทางกายกางกายไม่จักอย่าง ของหนุ่มห่มจักอย่างอย่างแน่ บ้านมันนั่นเอาเอาหลังเดียวมันนี่จักเลยเตรียมไว้แต่หา อันแต่เอาธรรมะมาแปลหาความทุกข์ใส่ตน แต่พระพุทธเจ้า มันเกิดมาถึงว่าจะได้เกิดจุดนี้เป็นของยากมันพอเฮ็ดเอาได้บัดนี้ บาดเสียชีวิตแล้วอ๋อนั่นครับเทศหลวงปู่ทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิด ก็บ่เห็นใจสักวันก็บ่นั่นท้าทายอยู่นี่แหละ มันมีหรอกบ่เกิดบ่เกิดหรอกตายเราสูญหรอกคนเอามันสูญไปไปคนเกิดมาแต่ไสสัตว์โลกเกิดมาแต่ไส คันว่าตายเราสูญคือบ่ดับไปหมด นี่แค่นี้นี่ ต้องสามพันปีหลวงปู่ตุ้ยว่าโอ้ยสามพันปียังยากกว่านี้ดิประจันอย่างนี้ถามหลวงปู่ปันใดโควิดสิเศร้าเนาะปันใดจะได้ไปสะดวกสบายครับมาค้าขายแนวนั้นแนวนี้เออเจ้าพ่อแม่ จมอยู่หันนะ พระพุทธเจ้าไม่คิดไปหรอกมื้อหน้า สิ่งที่ผ่านไปแล้วละเสียแล้วสิ่งที่ใดที่ยังไม่มาถึงสิ่งนั้นยังไม่มาถึงปัจจุบันนังกโยตัมเบิ้งเดี๋ยวนี้ก็ทุกข์อยู่เดี๋ยวนี้แล้ว นั่นมืออื่นมือฮื้อต่อไปมันก็เป็นคือเก่า มีแต่ค่อยว่าแต่เศร้าสิเศร้า หายาอีหยังวัคซีนวัคซีนมาเท่าไหร่คือบ่ป้องกันไว้นะแต่เดี๋ยวนี้เขาเท่าไหร่ประกาศแล้ว คือยังปิดหรือเปล่าสมุทรสาครไหนแน่พวกเบิ้งข้าวเบิ้งข้าว กินก็มาเท่าไหร่แล้วนั่น รีบเร่งที่รีบเร่งขนขวายก่อสร้างบุญกุศลสวดมนต์ไหว้พระบำเพ็ญทานศีลภาวนาที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เถิด อย่าทันให้ความตายมาถึงเข้าถ้าความตายมาถึงเข้าแล้วแกเสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนานี่ทีเดียว ฟังเล่นซื่อๆสิ ฟังมันนำปฏิบัติ โอ้ฟังเล่นซื่อๆประจำสวดอ้าวสวดมนต์ข้ามปี สอนไอ้นกแก้วนกขนทองก็สวดได้มันรู้จักว่าล่ะ รีบเร่งขนขวายก่อสร้างบุญกุศล คือจมเอาติ ที่เป็นไปด้วยการจมติ บอกว่างไหนมึงติ๊กแก้แรกการให้ทำบอกให้ทำบุญเป็นทานมีอานิสงส์ยิ่งกว่าให้สิ่งทั้งปวง นี่เพราะฉะนั้นเวลาประชุมกันการงานทุกสิ่งทุกอย่างต้องรับผิดชอบผู้เสือแล้วมันจะปล่อยถิ่ม คำมาแรงมากนั่งสมาธิภาวนา บุญย่อมรักษาผู้ทำบุญไม่ให้ตกทุกข์ได้ยาก เอามึงดูขี่เราขี่ยาจะซื้อมากจะจ้างมาหลาย เห็นไปตัวตัว เอามาแกล้งฮอดเจ้าของมันตัว บอกว่ามาทำงานแปดโมงพูด ถึงงานไหนผู้จังมา บอกว่าเลิกห้าโมง ไปสองไปสามเตรียมตัวแล้ว นะไปเห็นอย่างบุญยันเต่าแก่รวยจะไปเห็นงานหัวมันดีหลาย นะ ก็เพราะบ่มีหิริความเกรงกลัวละอายต่อบาป มันอยู่จุดนี้เด้ คนจุมือบ่มีความละอายเด้เอากันละอายมันไปก่อมอบสร้างความบุญไว้แก่โลก นั่นที่สมัยไหมสมัยไหมพระท่านสมัยผู้เฒ่าผู้แก่พระท่านสมัยเอาลองไปพ่อแม่สมัย รู้จักบาป บ่รู้จักแล้วก็บ่เคยเฮ็ดบุญไหม จนว่าเขาเลิกทิมแล้วพ่อแม่ตี ในกระทรวงศึกษา นั่น วิชาอาชีพทางพระพุทธศาสนายังบ่ สวดมนต์ไหว้พระยังบ่นำโรงเรียน เคารพกราบไหว้ครูบาอาจารย์เคารพกราบไหว้พ่อแม่มีบ่ เหยียบย่ำทำลายไปเมื่อ นะเพราะบ่ถือคติตามคำของพระพุทธเจ้ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนี่อันนี้มีลูกน้องมาก็คือกันแล้ว เลือกแฟนเอาเด้ กี่เรากี่ยาก็มากเห็นเป็นตัวเทียบตัวแดน งานประชุมเอาการงานบดีกินนั่นบดีก็พากันนั่งสมาธิกินเลี้ยงกันกินเลี้ยงเดี๋ยวเขาห้ามใส่แน่ล่ะ ห้ามเลี้ยงห้ามกินนั่นกินนี่เพื่อนแม่น ปีไม่ปีไม่พ่อเห็ดเอาฟาดมันลงไปถึงใจหลวงพ่อว่า เห็ดดังเพิ่งแพงมาปิดลงไปดังไม่ได้โซ่ปีนี่ นั่นก็ไกล เน้นนักพระปฏิบัติจะไปเป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองถือคติธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกทุกข์ได้ยากหรือบุญย่อมรักษาผู้ มีบุญผู้ทำบุญไม่ให้ตกทุกข์ได้ยากเนี่ย ว่า ผู้ว่าก็มาประชุมเมื่อวานเรื่องรับเสด็จ พวกที่ไปวัดสาขาต่างๆพาไปจองตีแล้วเสนอรายชื่อเข้าไปตั้งวัดพระกรุงแม่ เสนอไว้แจก โยมวัดสาขาต่างๆประมาณห้าร้อยให้ใช้ชุดขาว พระก็เฝ้าบอกพระก็รับแค่สามร้อย ไปบ่ถึงเวลาก็บ่ได้ได้บัด ผาน้ำย่อยมีคน จอดรถบ่ เดินอยู่ไสแน่ อะไรไปทางผากระย่องก็สิบ่มีมันจอดบ่ เพราะว่าเข้าที่แล้วไปติงบ่ได้ได้บัดนี้ ห้ามเคลื่อนย้ายเลยรถ เห็นน้ำ เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ได้เด้ว่าส่งมาหมด เขาสิไปเถียงให้จอดนั่นรถนี่รถผู้นั้นผู้นี้บ่ได้ สำนักราชวังเพิ่นมาจัดมาแต่งแล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็ไปนอนวันที่สิบสาม
เพิ่นให้ญาติโยมนั่งทางใดคะหลวงปู่
ก็เจ้ามีอยู่พวกหัน พวกรับผิดชอบ ทั้งวิหารคนทั้งไหนในวันที่รับเสด็จ
ต้องใส่ชุดขาวไป
เพราะ สุดขาวได้ยุพิเศษพุทธทั่วไปยุรักทั้งนอกคือว่าท่านบ่ ตามปกติแต่ว่าปฏิเอาแต่จักยังไงแล้ว เอาเถียงกับเจ้าก็ได้เด้ ตามผู้ตามผู้ว่าไปว่าว่านี้ หนักเป็นไปได้ได้ใส่ชุดขาว นี่เล็กน้อยมาสมัคร อยู่หาหกร้อยบอกว่าย่างหน่อยที่สุด ย่ายเกินย่ายไอ้หน่อยกว่าสามร้อยว่าสันดอก เด็กน้อยมาพุทธมามากะ หาเพิ่นถามเพิ่นยังเพิ่นนั่นตอบได้ตัว ก็มาพร้อมกันเรื่องที่หาเพิ่นถามละหลวงพ่อที่ตอบตั้งใดเพิ่นถามมาจังใดก็ตอบจังสั้นตัวว่าซั่นดอก ยากเป็นคำตอบไม่ว่าซั่นดอกเพิ่นก็ติมได้ผู้ว่าผู้ว่าผู้ว่าก็ว่าแล้วแต่หลวงพ่อนั่นโอ้ยบ่ยากเราตอบแม่หลวงว่าทำไมเจดีย์ไม่สำเร็จ บอกเขายังไม่ถวาย นะ เพราะหาหลวงพ่อตัวสามเทียสี่เทียแล้ว พระตะเปียดลงมือเนี่ยพวกผมจะมาทำให้สำเร็จเพื่อจะไปเถียงโยมล่ะ พระเถียงโยมบ่ดีพระผิดโยมบ่ดีโยมต่อโยมผิดกันจังได้ บ่อยากมีคำถามเพิ่งก็ติดตอบผู้ว่าเป็นยังไงท่านตัวไป ทำไมถึงไม่ทำให้เสร็จว่ากี่ปีแล้วว่า พระเจ้าประสงค์ทั้งใดวัดใดที่ไปก็เฝ้าเสนอซื้อเข้าไปแล้วไปนอนอยู่ผาน้ำย่อยวันที่สิบสาม ยี่สิบสาม สันปุ่นเราก็เข้าที่หรือพักบ้านใดมาได้รถจอดบ้านใดได้ก็พระท่านไปลามู่ก็ ที่ว่ารถหลวงปู่ใกล้หลวงปู่ก็ไป เขาก็บ่ถือแล้วปิดเวลาแล้วนั่น พอทางการต้องปิดเวลาเด้ เรื่องต่างๆกับว่ามีตัวด้วยอำนาจบุญกุศลออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องได้อาราธนาพระเจ้าประสงค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อมาสวดปริตะมงคลให้เป็นสิริให้เป็นมงคลแก่ที่ สถานที่พักพาอาศัยเรียกว่า รีสอร์ทก็ดีโรงแรมก็ดีจิตใจคิดอ่านใคร่ครวญพิจารณาในทางบุญกุศลเป็นบุญกุศล บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์หลวงปู่หลวงพ่อได้ปฏิบัติมาแล้วก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้อง โดยเฉพาะผู้ที่เป็นเจ้าภาพก็ดีก็จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจการงานสิ่งใดการเงินสิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจงพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติอยู่ในโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็จงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด รู้ เสียงสาธุกับเสียงคอยลงไปพอไปเอาไปมาสิเศร้าว่าสาธุหรอก ก็เจ้าส่งไปตัวทิพย์ตัวแดงก็เห็นไปเสียงดังๆก็ได้เอาไหม